อืมเฮ้ยถอดซ่อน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  อันโลลมแรงมากนะคะพี่น้องในชมตำปูนาสดๆนะครับ ไอ้ ไอ้ โอ้โหสุดยอดมากินด้วยกันแทงเปล่ามาละ เอาไม่เอาเนี่ยข้าวเหนียวก็มีหน่อย
ก็ไม่ได้
นี่ครับตอนนี้เป็นหน้าที่ของมนกินนะฮะ นี่คือปูนาสดๆ โอ้ผักก็นะตอนนี้ผักมันจะ แพงหน่อยหรือไงก็ไม่รู้เราไม่ได้เอามาแล้วลืมนะฮะปูนาสดๆก็คือจะมีมันปูอยู่ข้างในนะฮะดูอืม อ่ะเดี๋ยวนะ ถ่ายรูปเป็นอีกนึงค่ะ อืมโอเคมาค่ะพี่น้องอ่ะชิมเบิ้ง ชิมเลย ข้าวเหนียว มา เออน้องป้องมาอ่ะไอ้มันมา กินน้ำน้ำมาหน่อย อืม บริการส่วนตัว เมื่อกี้เขากินกุ้ยกว้างว่าก้อยกุ้งไปมันก็กินอันนี้ไปนะฮะ นะฮะ
อื้อหือ
อืม อืม
เหมือนปูดองเนาะเหมือนนั่นน่ะ
เหมือนไม่ไม่ได้ปูสด ปูลองจะเค็ม
เหรอ
อืม อืม อืมอร่อยมาก อืมกระโดดอ่ำได้เลยมาจัดการเองก็ได้ เขาอยู่หน้ามา มาหน่อยมาหน่อย มานั่งหน่อยนั่งออกนั่งออก อืม
อันกับหันน่ะหันน่ะ
อืม
เห็นข้ามันเคย มันเคยกินเพี้ย
สวัสดีครับก่อนนะสวัสดีครับ
ตาไปครับ
อืม
โอ้ตาก็หันนี่นี่ว่ะ
เออติพี่น้อง
เกิดมาสูงเลยว่ามันก็ หันคือตั้งไม่กับหัน
อืมพี่ปังมือไปเนาะ
เออ
อืม
อ่ามามันยิ้มจ้าหน่อยค่ะ เฮ้ยตาก็หันไปก็
อืม
อืมอืม
อืม
อันนึงห้องจะ เออต้อง เราได้เพี้ยนนะกับไม่ได้เพี้ยนนะโอเค ไปแบบนั้นน่ะ
อืม
ฟันนั้นถึง ว่ามันไหวมากเลยแหละ
อืม
คนคนแหละป้ามอน
อ่า
หันมาหันหันมาไง
อาจารย์ยังอยู่เลยไปกับขึ้นขึ้นรอ นั่งอ่ะ กินนะผมกินก็
หันมาประมาณ
อืม
หน้าบ้านก็หันก็หัน
อืม ก็ขึ้นเราก็ก็จุ่มยักกวางมามันดมได้ทั้ง
หันก็ไม่กลัวกันเลย
อืม อืม
เขาก่อนไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
อืมแปลว่าเล่นไหมเนี่ย ไม่หมดประมาณ
เอาไป
อืมมาชมมันอย่างไร
ไม่หมดเหลืองตามมา
มันลุ่มก็ไม่ใช่เลย
อืม มันปูหมาฮะ
นี่มันเข้า
มาแล้วเห็นส้มตำอ่ะ แค่นี้ใครเขาเข่งอ่ะมั้งก็ ไม่ชวนเขาเข่งอย่างชูเลยมั้ง
กระมัน โอ้เนี่ย
ใช่พวกมาตรงไม่ก็มาใช่ก็ว่าอ่ะ
ฮ่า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 
อืม เขาบอกว่าเขาอยากกินฮะ เขาอยากกินแต่ว่าไม่อยากเข้ากล้องเขาบอกว่าถ้ากินไม่หมดเอามาให้ด้วยนะเขาบอก คนมาทำสวนข้าวโพด เขา จะเอาข้าวโพดมาใส่ในเครื่องแล้วก็ จะเอาแต่เมล็ดมันนะฮะ ขายเข้าประเทศจีน
มันไม่แข็ง
อืม
มันตับมือเหรอ มันหลบเป็นมือ มันทำเป็นตำกาบะมัน
อืม
ตำกา อืม
ยังอ่ะ
เนี่ย มาให้ผู้ดีกลับมา
ให้เขาก็กินได้เขาก็กินก็ ยอดทั้ง
อืม เรียบเจียมนะ
อืม
แบบ อืมอืม
แต่ว่าเนื้อมันจะไม่ค่อยหลุดออกมาเหมือน เขาเรียกว่าอะไรเหมือนอาหารทะเลนะอ่าเหมือนปูทะเล นะ อ่ากินน้ำขี้ปูลงไปเลยอ่าเราแซ่บ อืม
เอาอีก อ่ะอ่ะ
อืมอร่อยจ้ามา
เอา
อืม จุ่มน้ำจิ้มนะอืมจ้ามา
ใช่ใช่
อ่าเอาให้เรากินกับมังงาเครื่อง
อืม
ข้าวโพดเฮ้ สุดยอดมากครับที่ได้มนก็จะไปให้เขากินก่อนนะฮะ เขาบอกว่าเขาไม่อยากออกกล้องแต่เขาอยากจะชิมฝีมือของมนดูนะฮะคนที่เขามาทำ ทำไร่ข้าวโพดนะ มนจะให้ดู นี่ฮะ อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงต้นไม้นู่นนะฮะ โอเคนะคะพี่น้องเนาะมันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนชิวกันใต้ดังแดนเหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับ